มากะเมียวเมา
โอ้ยพริกเต็มเลย
มันทำไมพริกเยอะล่ะ
เยอะไหม
เด็กครับ เฮ้ย ไม่ดูแน่
ครับ
มันยังมีชีวิต ตะขะตะเข็บ
อือฮึ
ไปอะกู มันคว่ำ แม่เด็ดนะ
ดึง
เด็ด
ดึง โอเค
มาถุง
วางวางไว้ก่อน
โอเค นะ
โอเค
อันนี้สุกยังอ่ะ
ได้ได้ได้
เอ๊ะ เอาเนี่ย มันเยอะจังอ่ะ อันนี้เหรอ
อืม อีกอันนึงอันใหญ่เนอะ โอเค
อืมเยอะมาก
นี่หา
ฮะ
มามิถือถุงให้แล้วลูกก็ไปหา
ขอดู
Fenix ครับ
อะไรครับ
เก็บอะไรครับ
เกิดพริกหยวกครับ
โอเค
มีตรง ไหน สุกยังนะ
ได้ โอเค ไหนดูซิลูก ดูดิ
อืม
โอ้ ไหนให้มามิดูหน่อยครับ ใหญ่ไหมโอ้ มีไหม
อืม
เด็ดมาหนึ่งอัน วางหักลูก หักแล้ว หยิบมา เด็ดมาลูก ใหญ่ไหม
เนี่ย
ใช่ แหวกแหวกดูลูก ไหนดูสิลูก โอเค